5 สิ่งที่ควรมีเมื่อมาถึงบริสเบน EP 2 มีอะไรบ้างไปดูกันเลย 1. บัตร Travel Card ในปัจจุบันก็มีบัตร Travel Card ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ส่วนตัวรู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่ง item ที่สายท่องเที่ยวต่างประเทศควรมี เพราะมีติดตัวไว้แล้วดี ไม่ต้องพกเงินสดไปเยอะๆ กดเพิ่มได้ตลอดเวลาแค่มองหาตู้ ATM ที่มีคำว่าวีซ่าหรือจะรูดจ่ายแทนเงินสดก็ได้เช่นกัน มาออสเตรเลียครั้งนี้ของพวกเราพวกเราเลือกใช้บัตร YouTrip ซึ่ง EP หน้าเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูวิธีการใช้จ่ายผ่านบัตร YouTrip กันนะคะ 2. เปิดเบอร์มือถือที่ออสเตรเลีย ในออสเตรเลียมีผู้ให้บริการเครือข่ายอยู่หลายบริษัท บริษัทใหญ่ ๆ ที่เป็นที่รู้จักและคนส่วนใหญ่เลือกใช้กันก็จะมี Optus Vodafone และ Telstra ซึ่งจะมีหน้าร้านอยู่ตาม shopping center ต่างๆ โดยเราสามารถเข้าไปเปรียบเทียบ plan และราคาบนเว็บไซต์ หรือจะไปที่ร้านเพื่อขอคำแนะนำเพิ่มเติมได้ค่ะ 3. เปิดบัญชีธนาคาร เพื่อนๆ สามารถเข้าไปในเว็บไซต์ธนาคารที่เราแปะไว้ให้ โดยเพื่อนๆ สามารถลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ก่อนมาที่ประเทศออสเตรเลียได้เลยนะคะ เมื่อมาถึงออสเตรเลียควรมาธนาคารแต่เช้า ให้เพื่อนๆ เตรียมพาสปอร์ต วีซ่า COE เบอร์มือถือและที่อยู่ไว้พร้อมนะคะ ให้เพื่อนๆ แจ้งเจ้าหน้าที่ว่าต้องการมาเปิดบัญชีธนาคาร จากนั้นเจ้าหน้าที่จะพาเพื่อนๆ มานั่งรอคิวค่ะ
ใครที่เป็นลูกค้าของธนาคารได้รับกาแฟฟรีด้วยนะ
4. ขอเลข TFN หรือ Tax File Number สำหรับใครที่ต้องการทำงาน full time part time หรือ casual เราจำเป็นต้องมีเลข TFN หรือ Tax File Number ซึ่งก็คือเลขประจำตัวผู้เสียภาษี เพื่อให้นายจ้างสามารถจ่ายค่าจ้างให้เราได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งเราจำเป็นต้องให้เลขผู้เสียภาษีนี้กับนายจ้างเมื่อเริ่มทำงาน โดยนายจ้างจะหักภาษีจากรายได้ของเรา และชำระให้กับ ATO ล่วงหน้า 5. ทำบัตร Gold Card บัตร Gold Card หรือบัตรโดยสารของรัฐควีนแลนด์ เป็นบัตรที่ควรมีติดตัวไว้ เพราะสามารถใช้ได้ทั้งรถบัส รถไฟ และเรือ
บัตรเดียวครอบคลุมสุด ๆ
จะซื้อบัตร Gold Card ได้จากไหน สำหรับใครที่เพิ่งมาถึงและอยากจะหาซื้อบัตร Gold Card สามารถหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นร้านค้าที่มีป้ายสัญลักษณ์ Buy and Top Up Gold Card
เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็สามารถเดินทางรอบเมืองบริสเบนได้แล้วนะ
ค่าบัตรจะอยู่ที่ 10 ออสเตรเลียดอลลาร์นะทุกคน สำหรับ EP หน้าเราจะพาเพื่อนๆไปดูการใช้บัตร YouTrip ในออสเตรเลีย ว่าสะดวกสบายขนาดไหน แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะบ๊ายบาย
แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะบ๊ายบาย